กราบสวัสดีทุกท่านครับ Lightroom วันนี้นะฮะ ชื่อว่าโทน Dark City นะฮะ เรามาดูภาพกันเลยครับ อัลบั้มเซตนี้นะฮะ ผมใช้กล้องก็คือ Sony A7R Mark IV นะครับ ติดกับเลนส์ FE 35 f1.4 GM ซึ่งเป็นเลนส์ 35 ตัวใหม่ ภาพก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะฮะ คำว่าโทน Dark City เนี่ยนะครับ ก็คือ ผมอ่ะจะให้ตัวแบบเนี่ยใส่ชุดดำนะครับ แล้วก็หา location ที่สยามที่เป็นสีดำๆแล้วก็ match คู่สีเข้าไปให้มันได้ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นสังเกตว่าจริงๆแล้วสยามเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยสีสันก็มีจุดที่เป็น 90 ก็มี black black ดำๆหรูๆก็มี โดยภาพเนี่ยผมก็จะทำแบบนี้ อันนี้ก็มาตรงสะพานลอยสยามต้องเก็บซะหน่อย
อืม
เป็นการระลึกถึงบ้านเก่าน้องเร ในสมัยที่ก่อนจะเป็น TikTok Star
อ๋อเหมือนแบบถิ่นกำเนิดเดิมเงี้ย
ถิ่นกำเนิดเดิมนะครับ
ไม่ได้แย่ขนาดนั้นปะ
<laughs> ใครสงสัยว่าบ้านเก่าเลอยู่ที่นี่นะฮะ สามารถไปดูในคลิปชื่อหยุนเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ครับ เพราะงั้นลักษณะของการถ่ายเนี่ยผมก็จะพยายาม match คู่สีนะฮะ ระหว่างชุดดำกับจุดที่เป็นสีเข้มๆ สีดำๆ ซึ่งมันก็จะอยู่ทางฝั่งของสยามดิสคัฟเวอรี่สยามเซ็นเตอร์อะไรอย่างนี้ มันจะอยู่แถวๆนั้น ผมก็จะ match ประมาณนี้นะฮะ ก็ได้ภาพออกมาเป็นแบบนี้ นะดูกันแบบเร็วๆนะครับ แล้วก็จะจบด้วยดอกทานตะวัน จริงๆ อัลบั้มนี้ผมออกแบบว่าซินินไทยกับดอกทานตะวันนะ ผมไปซื้อดอกทานตะวันจากปากคลองตลาดเลยนะ ปรากฏว่าซินินบอกไม่ work พี่ แต่ไหนๆเอามาแล้วหนูถือให้ก็แล้วกัน
ซะหน่อย
รักษาน้ำใจ
อ๋อ
แต่จริงๆผมดีไซน์ว่าดำกับเหลือง
ไม่แล้วซินินเขารู้ไหมว่าดอกทานตะวันควรจะโชว์ตรงไหนเนี่ย ดูเหมือนจะไม่รู้นะ
ไม่รู้ครับ <laughs> มันต้องอย่างนี้ครับ
เอาหน้ามันมา
เมื่อนางแบบไม่อิน
ก็อย่าไปบังคับ
อย่าบังคับเขานะครับ เรามีหน้าที่กดชัตเตอร์อย่างเดียว
โอเค
ประมาณนั้น อันนี้ล้อเล่นนะฮะ ก็คือต้องคุย concept กัน แล้วก็หาจุดที่แบบลงตัวกันทั้งคู่
อืม
เดี๋ยวเราจะไปดูการ process กันที่ Lightroom นะฮะ แต่ก่อนที่จะไปดูเนื้อหาตรงนั้น
อ่า
เรามารับชมสิ่งที่น่าสนใจกันดีกว่านะครับ
ก็อยากให้ทุกคนนะคะช่วยกันเข้ามาช้อปปิ้งที่ www.ilovetogo.com/shop ถ้าใครถนัดแอป Lazada Shopee ก็ใช้แอปได้ search ชื่อร้าน I Love to Go แล้วก็ช้อปปิ้งกันเลยนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ช่องเราสมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ 35 บาทกับ 80 บาท เป็น vlog เบื้องหลังเวลาที่ผมออกไปถ่ายคลิป ถ้า 80 บาทนะฮะ ผมก็ plan ไว้ว่าจะเป็นเรื่องของการให้ความรู้ที่เป็นขั้นกว่า ซึ่งเรายังไม่ลง detail ในตอนนี้ ขอบคุณที่อุดหนุนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
กลับมาสู่สิ่งที่น่าสนใจน้อยกว่ากันดีกว่านะครับ การ process อัลบั้มนี้นะฮะออกมาเป็นแบบนี้ ภาพที่ผมเลือกนะครับ ก็คือภาพนี้เป็นภาพตั้งต้นนะครับ อันนี้ผมถ่ายตอน 7:16 น.เป็นวันที่ไม่ค่อยมีแสง ตื่นกันเช้าๆ ไปตอนเช้านะฮะ คุณได้แสงนุ่มๆ มันเป็นแสงช่วง portrait
คือถึงแม้ว่าฟ้าจะปิด
ครับ
ก็ไปเวลาถ่าย portrait ดีกว่า
ใช่ครับ
อย่างน้อยก็ได้แสงนุ่มๆที่ยังอาจจะแรงกว่านี้ดู
ฉากหลังมันอาจจะ warp ไง
ไม่สวย
ยังไงไปช่วงเวลาที่ถ่าย portrait ดีกว่า บางคนอาจจะมีปัญหาว่านางแบบที่ตื่นเช้าขนาดนี้ไม่ได้เลยพี่ ผมก็บอกว่าจริงๆก็ส่วนหนึ่งนางแบบที่ไปกับผมตอนเช้าเนี่ยเขาไม่ได้ตื่นเช้านะครับ
เขาแค่ไม่นอน
เขาแค่ไม่นอนเฉยๆซีนินบอกโทรปลุกด้วย ผมโทรไปตอนตี 4:30
อืม
เสียงใส ฮัลโหลพี่จิมเหรอ
<laughs> เสียงนี้เลยเหรอ
เสียงนี้เลย ตื่นแล้วอ๋อเปล่าไม่ได้นอน 7 โมง 7 โมงนะครับ7 โมง7 โมง 16 นาทีอะไรเงี้ยเป็นช่วงแสงที่แบบถ่ายแล้วมันค่อนข้างจะนุ่มนะฮะ เรามาดูการ process กัน ผมกดตัว D develop เข้าไปนะฮะ ดูภาพ before กันนะครับ ผมกด reset ปุ๊บ ภาพจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ภาพ before ส่วนแรกที่ผมจะทำก็คือ basic ผมเปิด basic ขึ้นมาก่อนนะครับ อันนี้ผมอธิบายนิดนึงนะฮะ ตรงโปรไฟล์ตัวนี้ผมเลือกเป็น Camera Vivid ซึ่งที่ตัวกล้องเนี่ย ผมจะต้องเซตตัว Creative Style เอาไว้เป็น Vivid แล้วก็เซต White Balance เป็นแบบ Cloudy แล้วผมก็มาเซตใน Lightroom ให้เปิดไฟล์ RAW ได้เหมือนอย่างหลังกล้อง ส่วนวิธีการเซต Lightroom สามารถดูได้จากคลิปนี้นะครับ คุณก็ search ไปเลยนะฮะ iLoveToGo เปิด RAW หลังกล้องอะไรเงี้ย มันก็จะขึ้นมา Lightroom เปิดไฟล์ RAW หลังกล้องให้ได้สีเหมือนหลังกล้องนะฮะ คุณก็ดูวิธีการเซตนะฮะ เพื่อให้ Lightroom สามารถจะเปิดโปรไฟล์ได้แบบ Camera Vivid อย่างที่เราเซตไว้ที่หลังกล้อง มันก็จะเริ่มต้นได้ใกล้เคียงกับหลังกล้อง แล้วเวลา process มันจะง่าย
อืม
แล้วตรงนี้ผมทำอะไรบ้าง สิ่งที่ผมทำนะครับ ก็จะมีการลด Shadow เพื่อให้มันดูเข้มขึ้น ลด Shadow ประมาณนี้นะ แล้วก็เพิ่มไว้หน่อยนึงประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วผมก็มาเพิ่ม white balance นะครับ เพื่อให้สีมันจัดจ้านขึ้นนิดนึงประมาณนี้ สักบวก 8 แล้วก็เพิ่ม saturation เข้าไปสักประมาณ 16 ผมเริ่มต้นแบบนี้ก่อนเลย เสร็จ basic ผมปิดไป ตัวถัดมาที่ผมจะมาทำก็คือ calibration ผมเปิด calibration ขึ้นมา เซตนี้นะครับ ผมอยากได้โทนเป็นแบบ shadow อมเขียว แล้วก็มีความเหลืองๆ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังอินกับความแบบเหมือนโทนฟิล์มเหลืองๆ ผมไปตาม IG พวกคนญี่ปุ่น พวกอะไรพวกนี้เขาก็จะทำหลายๆโทน แต่หนึ่งในนั้นที่ผมกำลังอินอยู่กับมันก็คือโทนออกเหลือง ผมก็เลยได้แรงบันดาลใจมาทำภาพตรง Shadow Tint นะครับ ถ้าคุณอยากได้สีไปทางเขียว คุณจะดันไปทาง
เขียว
ถูกต้อง
ก็ถ้าอยากได้โทนอะไรก็ดันสีนั้นไงไม่ได้เป็นการแก้สีซะหน่อย
ใช่ครับ ก็ตามเหตุตามผมแล้วผมก็ดันไปนะฮะ ประมาณ-25 26 อะไรประมาณนี้ จะได้ Shadow สีเขียว ซึ่งคุณอย่าเพิ่งตกใจนะฮะถ้ามันจี๊ดแบบนี้ เดี๋ยวเราจะ fine tune กันไปเรื่อยๆ
อืม
ถัดมาผมจะมายุ่งกับ Blue Primary ผมจะลากไปทางซ้ายนะฮะถ้า Blue Primary ลากมันจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ผมจะดูไอ้ตรงสีเขียวนะ ผมลากไปทางซ้ายนะครับ ประมาณนี้ปึ๊บแถวๆนี้นะฮะ แล้วผมก็มาลด saturation ลงประมาณนี้นะครับ ถัดมา Green Primary ผมจะลากไปทางขวาประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็มาลด saturation ของ Green Primary ลงด้วยประมาณนี้ครับ ถัดมา Red Primary ผมจะลากไปทางขวาเหมือนกัน เพื่อให้ผิวเนี่ยติดเหลือง แต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะครับ ผมลากไปทางขวาประมาณนี้ครับ แล้วผมก็เพิ่ม saturation เข้าไปด้วยนะครับ ประมาณบวก6ตรง calibration จะได้ประมาณนี้ ปิดเปิดปึกปึกเห็นไหมโทนมันมาแล้วตรงนี้เห็นไหม
อืม
มันจะเป็นคู่สีแล้วนะครับ ก็คือเหลืองเหลืองที่เป็นสีผิวกับเขียวแบบนี้นะฮะ ผมปิด calibration ไป ถัดมาผมจะมายุ่งกับ color grading ผมเปิด color grading ขึ้นมานะครับ สิ่งที่ผมมาทำตัวแรกก็คือ shadow ผมกดไปที่ shadow ปกตินะฮะคุณจะเห็นผมทำ shadow ก็คือจะใส่สีน้ำเงินเข้าไปอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ครั้งนี้ไม่ใช่
อืม
ผมจะลากไปในทิศนี้ครับ ทางเหลืองครับ จริงๆครับ ผมลาก shadow ไปทางเหลือง เพราะว่าโทนภาพนี้มันจะอมเหลืองในเงา ผมจะลาก shadow ไปทางเหลือง hue ประมาณ 37 แล้วก็ saturation ประมาณ 19 และเมื่อผมดัน shadow ไปทางเหลือง ผมก็มายุ่งกับ mid tone นะครับ ผมจะทำ color contrast ด้วยการลาก mid tone ไปสีตรงข้ามกับสีเหลืองเมื่อกี้นะฮะ ก็คือไปแถวๆนี้นะครับ
อืม
ประมาณนี้ 216 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ saturation ประมาณสัก 26 ประมาณนี้นะก็จะได้สีโทนแบบนี้ ผมลองปิดเปิดให้ดูนะครับปึ๊บปึ๊บ มันจะนิดนึงนะครับ มันจะนิดนึงมันจะกลมกล่อมขึ้นนิดนึงนะครับ
อืมอืม
ประมาณนี้ อันนี้จบเรื่องของ color grading ปิดไป จากนั้นผมก็มาที่ color นะครับ color เนี่ยผมจะยุ่งอยู่ 3 สีก็คือ green aqua blue green aqua blue ผมไม่ได้ไปเปลี่ยนไอ้ตรง hue ตรงนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะทำก็คือผมมาลด saturation ครับ ผมลด saturation ของ green ประมาณนี้ฮะลบ41 ส่วน aqua นะครับ ผมลด saturation ไปประมาณลบ35 blue ผมลด saturation ไปประมาณลบ24 ประมาณนี้นะฮะ อ่ะผมลองปิดเปิดให้ดูนะฮะ ดูความกลมกล่อม เห็นไหมมันจะเกี่ยวกับฉากหลังนะครับ คือผมไม่อยากให้ฉากหลังมันจี๊ดจ๊าดมาก
อืม
ผมก็เลยเลือกจะลด saturation ในสีโทนเย็น
อืมอืม
นี้นะ เห็นไหม เนี่ยฉากหลังมันจะแบบกลมกล่อมขึ้นเยอะเลย เพราะว่ามันจะไม่มาแข่งกับตัวแบบแล้ว
อืม
ตรง color ผมปิดไป และตัวสุดท้ายที่ผมทำก็คือ tone curve ผมเปิด tone curve ขึ้นมา ตัว tone curve ที่ผมจะยุ่งนะฮะ ก็คือตัวนี้ครับ blue channel ผมคลิกไปที่ blue channel นะฮะ แล้วผมก็จะดันไปทางสีน้ำเงิน ดันขึ้นนะฮะ ผมจับไอ้ตรงปลายสุดตรงนี้นะฮะ แล้วดันขึ้นมาอย่างนี้ประมาณนี้นะฮะ เป็น input 0 output 6 มันจะได้สีประมาณนี้ ถ้าผมปิด เปิด เห็นไหม มันจะค่อยๆกลมกล่อมขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เราก็ค่อยๆ fine tune fine tune มันไปเรื่อยๆนะฮะ จนได้สีอย่างที่เราอยากได้ ตรงนี้ใครจะจบเลยก็ได้นะฮะ หรือใครจะไปทำต่อก็ได้ อาจจะมาคลิก to edit point curve แบบนี้แล้วทำฝ้าก็ได้นะฮะ อย่างกรณีผมทำฝ้าด้วย ผมกด alternate แช่แล้วคลิกเข้าไปที่จุดตัดตรงนี้นะฮะ3จุดทั้งหมดนะฮะ เสร็จแล้วผมก็มาดันส่วนกลางขึ้นนิดนึงเพื่อความใสนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็มาดันส่วนมืดขึ้น ซึ่งตรงนี้คุณระวังคุณอย่าไปดันเยอะ ดันเยอะแบบนี้มันอาจจะไม่สวยหรือใครว่าสวยก็ได้ แล้วแต่ชอบแต่ว่าในกรณีนี้ของผมผมรู้สึกว่า
อืม อืม
แค่นี้กำลังดีนะครับ หาจุดที่พอดี เพราะว่าอย่าลืมว่าภาพเนี่ยมันมีส่วนดำค่อนข้างจะเยอะ
อืม
เพราะงั้นถ้าเกิดคุณดันในส่วนมืดสุดขึ้นเยอะๆเนี่ยมันจะฝ้าหนัก มันบางทีมันอาจจะไม่สวย แต่มันก็ขึ้นอยู่กับคอนเซปต์แหละ
อืม
เพราะบางทีฝ้าหนักๆมันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งจบครับ
ถ้าใครอยากจะสนับสนุนคลิปเรานะคะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมมาช้อปปิ้งกับเราที่ www.ilovetogo.com/shop ด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย